ในเดือนกรกฎาคมนี้ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีตุลจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งลาภะและจะโยกหลังลัคนาราศีเกิด ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะนั้นก็จะโคจรเสวยราชาโชคไปจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ดาวพระเกตุดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาก็ยังจะโคจรหนุนส่งดวงชะตาของคุณไปจนถึงประมาณกลางเดือนอีกเช่นกันค่ะ ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคชะตาของคุณในเดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภเกิดขึ้น ใครที่ทำมาค้าขาย ใครที่ทำธุรกิจนะคะ หรือจะลงทุนร่วมกับหุ้นส่วนใดๆนะคะ ก็มีเกณฑ์ประสบกับความสำเร็จ โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณในช่วงนี้ จะนำพาทรัพย์สิน นำโชคลาภเงินทอง มาให้เกิดกับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล คลิปนี้ก็เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะและแม่หมอก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา และก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีตุลคะในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะถ้าจะให้จัดอันดับนะคะในเรื่องของความดวงดีดวงเฮงนะคะแม่หมอก็ยกให้คุณเนี่ยแหละจะติดท็อปทรีนะคะติดหนึ่งในสามของราศีที่ดวงดีที่สุดประจำเดือนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าคุณจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงจะดีถึงสามเด้งจะเฮงถึงสามต่อกันเลยทีเดียวสำหรับความเฮงความปังในเด้งแรกของชาวตุลนะคะเราก็จะนับจากวันที่ สามสิบ มิถุนายนเป็นต้นไป เพราะว่าดาวศุกร์ดาววาสนาดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะ ก็แปลว่าตัวของคุณนะคะจะได้มองเห็นโอกาสเห็นช่องทางในการที่จะไปแสวงหาลาภผล และก็จะมีผลสำเร็จเกิดจากทุกๆการกระทำของตัวคุณด้วยค่ะ เช่นถ้าไปสมัครงานก็จะได้งาน หรือว่าถ้าคุณไปค้าไปขาย ไปลงทุนทำธุรกิจนะคะ ก็จะมีผลกำไรอย่างมากมายค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ถือว่าชาวตุลจะโดดเด่นในเรื่องของการที่จะได้รับเงินมรดกนะคะ หรือสิ่งที่อาจจะเคยเสียหายไปในอดีต สิ่งที่มันหลุดมันพลาดมือไปแล้วคุณก็มีโอกาสจะได้รับกลับมาในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำหรับความเฮงความปังในเด้งที่สองของชาวตุลนั่นก็คือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินและคนรักนะคะ ก็กำลังจะยกย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังในวันที่ สามสิบ มิถุนายนเช่นกันค่ะ และเมื่อดาวอังคารเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์นั้น ก็นับว่าจะส่งผลให้การเงิน การทอง การหารายได้ของชาวตุลจะโดดเด่นมากขึ้น ช่วงนี้จะไปหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะเป็นผลสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็ถือว่าคุณเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เพราะว่าในภพลาภะของชาวตุลนะคะ ก็ยังมีดาวพระเกตุคอยโคจรเกื้อหนุน ให้แต้มบุญของคุณทำงานอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนความเฮงความปังในเด้งที่สามของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ที่ยังโคจรเสวยราชาโชคอยู่ในราศีมิถุนค่ะ ตรงนี้นะคะก็นับว่าจะส่งผลดีในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้ถ้าจะไปติดต่อไปประสานงาน ขอความช่วยเหลือใดๆก็ตาม ก็จะเป็นไปด้วยความสะดวกความราบรื่นนะคะ จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ แนะแนวทางไปสู่ความสำเร็จได้เอาละค่ะชาวตุลทีนี้นะคะ แม่หมอจะขอพูดถึงการเคลื่อนย้ายของดวงดาวในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มต้นจากในวันที่ สี่ กรกฎาคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ตรงนี้ถือว่าจะส่งผลดีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ จะเป็นจังหวะของการที่คุณจะมีชื่อเสียง มีเครดิต จะได้รับการยอมรับนับถือ หรือบางทีค่ะชาวตุลคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเข้ามา สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการงานของคุณอีกเช่นกันค่ะ เอาล่ะชาวตุลนะคะ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเนาะ คุณอาจจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของงานด่วน งานเร่ง งานกระทันหันที่อาจจะเข้ามาได้ หรือบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปอาสา ไปรับหน้าทำงานแทนคนอื่นก็ได้ค่ะสิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ จะย้ายเข้าสู่เรือนการงานอีกเช่นกันนะคะ และดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักรค่ะ นั่นแปลว่าคุณจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะ ชาวตุล แต่มันก็จะมีผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน และปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ จะย้ายไปเป็นราชาโชคในภพลาภะของคุณนะคะ ก็ถือว่าเนาะชาวตุลคุณจะมีโชคนะคะ ในเรื่องของการเจรจา การสื่อสารจะมีลาภปากหรือว่าปากจะพารวย การเจรจาการค้าขายนะคะ จะประสบแต่ความสำเร็จดังนั้นเนาะคุณจะพบว่าโชคชะตาในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เอาล่ะใดๆก็ตามเราก็ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะกำลังโคจรถอยหลังอยู่ในภพปุตตะค่ะ ดังนั้นเนาะชาวตุลท่านใดที่อาจจะกำลังรอนะคะ ในเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่หรือว่าอาจจะกำลังตกแต่งบ้านเรือนใดๆนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความล่าช้าเข้ามาค่ะ หรือบางทีนะคะ อยู่ๆคุณอาจจะเปลี่ยนใจนะ เช่นคิดว่าจะซื้อรถซื้อบ้าน แล้วก็อาจจะอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ หรือเปลี่ยนทำเลก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ในด้านการงานค่ะ ในเรือนการงานของชาวตุลนะคะ ก็จะมีทั้งดาวพระเกตนะคะ แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์เข้ามาโคจรสถิตในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ดังนั้นค่ะ ต้นเดือนแม่หมอถือว่าการงานค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ไม่หนักไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่ แต่พอวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามาเป็นมหาจักรนะคะ ก็แปลว่าจะได้อะไรมามันอาจจะต้องผ่านการต่อสู้ผ่านการฝ่าฟันก่อนมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แต่เหนื่อยแล้วรวยค่ะชาวตุล ยิ่งคุณขยันมากแค่ไหนคุณจะได้ความสำเร็จกลับมา ใครที่ค้าขายใครที่ทำธุรกิจ บอกเลยค่ะว่าเดือนนี้ออเดอร์จะปังๆอย่างแน่นอน เพราะว่าดาวพุธนะคะ ดาวแห่งการเจรจาสื่อสาร ก็จะโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความลื่นไหล วาจาจะพารวย ปากจะเหนียวซับใครที่ขายของออนไลน์นะคะ แม่หมอมองว่าจะทำยอดได้เกินเป้าค่ะ แพ็คของส่งของจนแทบไม่มีเวลาว่าง และงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การนำเข้าส่งออกหรือกระทั่งธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีทิศทางที่ดีมากเลยนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวการเงินก็ได้ย้ายออกจากตำแหน่งที่อ่อนกำลังแล้วนะคะ แถมดาวการเงินของคุณจะย้ายเข้าไปอยู่ในลาภะร่วมกับดาวศุกร์ด้วย ก็ทำให้สถานการณ์ทางการเงินและสถานะทางการเงินของชาวตุลจะดูดีขึ้นมามากเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ บางคนเนาะชาวตุลคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ จากหุ้นส่วนคู่ครองคนรักนะคะ หรืออาจจะได้ลาภโดยเสน่หาแฟนจะเปย์นะคะ หรือจะให้เงินให้ทองให้ของมีค่ากับคุณก็ได้นะคะ และดาวอังคารในราศีสิงห์นั้นนะคะ ก็นับว่าจะส่งผลให้ในเรื่องของการหารายได้ของชาวตุลจะโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ หยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นผลสำเร็จในรูปแบบที่คาดไม่ถึง และช่วงนี้ถือว่า คุณจะได้ช่องทางใหม่ๆที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาด้วย มีโอกาสที่จะได้เงินจากการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงที่ดาวพระเกตุยังกระตุ้นโชคลาภของคุณอยู่นะคะ ในช่วงต้นเดือนกลางเดือน ก็ถือว่าโชคดีจะมาอย่างแน่นอน จะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามา ภาพรวมการเงินก็เรียกได้ว่าเปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์นั่งนับเงินกันได้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ในด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ คือถ้าเรามองแค่ดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่ไปโคจรร่วมกันอยู่ในลาภะนั้นนะคะ ก็นับว่าดวงความรักทั้งดีทั้งสดใส จะมีโชคทางความรักมากเลยนะคะ ในบางคู่นะคะ ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่แฟนคนรักของคุณจะทั้งรักทั้งหลงจะเปย์หนักมากเลย อยากได้อะไรก็จะสรรหามาให้ สำหรับคนโสดค่ะ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ต่อผู้คนรอบข้างนะคะ ใครได้พบได้เจอก็อยากจะขายขนมจีบมาพูดมาคุยด้วยอยู่เสมอ แต่ถ้าเรามองลึกไปกว่านั้นนะคะ ชาวตุลอย่าลืมว่าดาวเสาร์กำลังโคจรถอยหลังนะคะ และก็เล็งกับดาวอังคารอยู่ ดังนั้นก็ต้องระวังนะคะ ปัญหาจะเกิดขึ้น เพราะว่าคนในครอบครัว ผู้ใหญ่จะเข้ามาบงการ หรือมายุ่งวุ่นวายจนทำให้ชีวิตคู่ของคุณไม่มีความสุขเลยก็ได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวเสาร์ก็กำลังโคจรถอยหลังอยู่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณต้องพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะนะคะ ที่อยู่ๆก็อาจจะชำรุด อาจจะพัง ให้คุณต้องเสียเงินเอาไปซ่อมก็ได้ และนอกจากนี้นะ ชาวตุลจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะเช่นการที่อาจจะสะดุดล้ม ลื่น ตกบันได หรืออาจจะเดินชนนั่นชนนี่แบบไม่ตั้งใจก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนวันที่การงานมีปัญหาเกิดความผิดพลาดในชีวิตจะได้แก่วันที่ แปด เก้า สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ เก้าเหรียญ The Tower และ King เหรียญ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีตุลเปิดมาด้วยไพ่เก้าเหรียญเป็นใบแรกนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงการเงินของคุณดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเก้าเหรียญหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความผ่อนคลาย ความสบายใจค่ะดังนั้นนะคะ การเงินในเดือนนี้ของคุณ ถือว่าจะอยู่ในจุดที่ดี มีโอกาสในการที่จะหารายได้เข้ามาหลากหลายทาง อาจจะได้เงินปันผล ได้เงินจากการลงทุน หรือในบางคนก็อาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณในเดือนนี้จะไปโคจรเป็นลาภะนะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมาเป็น The Tower พอเห็นแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้เนาะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในบ้าน หรือบางทีนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องอยู่บ้านก็ได้ค่ะ ใดๆก็ตามนะคะ ชาวตุลทั้งหลายคุณจะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ เช่นเรื่องของลมฝนฟ้าพายุนะคะ และมันอาจจะทำให้บ้านคุณพังชำรุดเสียหาย หรือบางทีรถยนต์มอเตอร์ไซค์จะเสียเอากลางทางระหว่างที่กำลังขับขี่อยู่ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ใดๆก็ตามไพ่ใบสุดท้ายของคุณในเดือนนี้ เป็นไพ่คิงเหรียญค่ะชาวตุล คิงเหรียญก็หมายถึงความมั่นคง มั่งคั่งทางการเงินนะคะ และด้วยการโคจรของดวงดาวทั้งหลายในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็นับว่าจะเข้ามาช่วยหนุนส่งนะคะ ในเรื่องของโชคลาภวาสนานะคะ ให้ชาวลัคนาราศีตุลดวงจะดีถึงสามเด้ง จะเฮงถึงสามต่อ จะมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย เหมือนกับคิงเหรียญที่อยู่ในไพ่อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปนะคะ และหากท่านใดเนาะที่ให้เกียรติสละเวลาค่ะ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์นะคะ ช่วยกันเขียนคำแนะนำนะคะ ทักทายแม่หมอมาใต้คลิปโดยตลอดนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ